สวัสดีค่ะ พี่ๆหัวหน้าหมวดทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ๆหัวหน้าหมวดทุกท่านนะคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ
อ่า
อ่า
อ่าขอแนะนำตัวก่อนนะคะก็คือชื่อใหม่นะคะนางสาววรรณิศาจันทราธิกรค่ะ
อ่าขอแนะนำตัวก่อนนะคะก็คือชื่อใหม่นะคะนางสาววรรณิศาจันทราธิกรค่ะ
ตำแหน่งนักวิชาการสถิติชำนาญการค่ะ
ตำแหน่งนักวิชาการสถิติชำนาญการค่ะ
ค่ะก็ในวันนี้นะคะก็
ค่ะ ก็ในวันนี้นะคะก็
จะมาพูด
จะมาพูด
อ่าในภาพรวมนะคะของระบบ
อ่าในภาพรวมนะคะของระบบ
ติดตามการบริหารบำ
ติดตามการบริหารบำ
บำรุงปกติหรือที่เรียกกันว่านะคะระบบงสี่ขีดศูนย์หนึ่งค่ะ
บำรุงปกติหรือที่เรียกกันว่านะคะระบบงสี่ศูนย์หนึ่งค่ะ
ก็ตามตัวเลยนะคะก็
ก็ตาม นะคะก็วัต
วัตถุประสงค์ของระบบนี้นะคะ
วัตถุประสงค์
ก็คือเพื่อใช้ในการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณบำรุงปกติค่ะ ค่ะ ก็ส่วนคำต่างๆที่จะได้ยินบ่อยๆในงานบำรุงปกตินะคะ ก็คืออย่างเช่นนะคะว่าหน่วยงานที่ปฏิบัติงานบำรุงทาบำรุงปกติก็คือหมวดทางหลวงหน่วยงานต่างๆที่มีการทำงานบำรุงปกติค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คืองสี่ขีดศูนย์หนึ่งงสี่ขีดศูนย์สองก็คือการรายงานผลแล้วก็การสรุปผลอ่างสี่ขีดศูนย์หนึ่งอะค่ะ ค่ะ ก็งานบำรุงปกติคืออะไรตรงนี้ก็คือพี่บอยได้กล่าวไปแล้วในอ่าในต้นนะคะ ค่ะตรงนี้ค่ะก็คือเป็นการรายงานผล การที่เราได้หน่วยแต่ละหน่วยอะค่ะ ได้มีการทำงานแล้วก็เอามาบันทึกลงไปในระบบค่ะอ่าเมื่อมีการบันทึกใช่ไหมคะ ในส่วนนี้ค่ะ ก็จะมีการบันทึกข้อมูลทั้งในส่วนของแรงงานต่างๆ แล้วก็มีวัสดุที่ต้องบันทึกลงไปในระบบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีวัสดุคงคลังที่จะอยู่ในระบบด้วยค่ะอ่าคำต่อมาก็ unit cost ตรงนี้ก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ส่วนในระบบนะคะ ก็ต้องมีการจัดทำแผนจัดจัดทำผลต่างๆเข้าไปอะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนะคะในการบันทึกงานงอนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะก็คืออ่าทางหมวดทางอ่าทางหมวดต่างๆนะคะ จะต้องจัดทำแผนเข้ามาในระบบค่ะ ซึ่งก่อนที่จะจัดทำแผนเข้ามานั้นก็คือทางแขวงจะต้องมีการจัดสรรเงินเข้าไปให้ให้แต่ละหมวดก่อน ซึ่งหมวดก็ต้องจัดทำวงเงินที่ที่แขวงอะค่ะจัดสรรเข้าไปให้อะค่ะค่ะ หลังจากนั้นเมื่อได้รับเงินแล้วใช่ไหมคะ ก็จะทำแผนแล้วก็รายงานผลการปฏิบัติงานค่ะ ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการอธิบายในส่วนของหน้าที่ของแต่ละส่วนนะคะ ก็คือแขวงทางหลวง หมวดทางหลวง แล้วก็ที่เกี่ยวข้องก็จะมีงานบัญชีนะคะ แล้วก็งานพัสดุค่ะ ในส่วนของแขวงทางหลวงนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือจะต้องมีการจัดสรรงบให้หมวดก่อน ค่ะ แล้วก็จัดสรรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะแขวงหมวดค่ะ ก็จะมีการคีย์แผนเข้ามา ซึ่งแขวงก็จะมีหน้าที่ยกเลิกแผนหรือผลให้กับหมวดต่างๆค่ะในส่วนของบัญชีนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับหมวดในส่วนที่ว่าเมื่อเวลาหมวดจะมีการบันทึกในระบบใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีวัสดุต่างๆ ซึ่งเราจะต้องทำการเบิกในระบบ แล้วก็พัสดุของแขวงอะค่ะ ต้องเป็นคนจ่ายให้กับหมวดต่างๆ ค่ะ ค่ะ ในส่วนของหมวดนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่าเราจะต้องมีในเบื้องต้นคือ ข้อมูลหลักๆก่อนที่ก่อน จะเริ่มการบันทึกในระบบนะคะ ก็คือจะต้องมีข้อมูลแรงงาน ข้อมูลเครื่องจักร ต่างๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีข้อมูลวัสดุเพื่อจะคีย์เข้าไปในระบบ ค่ะ หลังจากเรามีข้อมูลต่างๆแล้ว เราก็คือจะทำแผนแล้วก็เบิกวัสดุจากพัสดุแขวง แล้วก็บันทึกงานงอค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของระบบในการเข้าใช้งานค่ะ user ต่างๆ ตรงนี้ก็คืออ่าสามตัวแรกก็คือจะเป็นรหัสของแขวงอ่าสองสองตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรหัสของหมวดค่ะว่าอ่าหมวดที่หนึ่งจะเป็น ตรงนี้ค่ะส่วนสามก็จะเป็นหมวดหนอง อ่าหนองบัวค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งถึงหก อยู่ที่ว่าทางหมวดนะคะจะไปเปลี่ยน user หรือเปล่าตรงนี้ก็คือแล้วแต่ทางหมวดนะคะ ค่ะ พอเข้ามาใช่ไหมคะ เริ่มแรกอย่างที่แจ้งบอกว่าเราต้องมีข้อมูลหลัก เริ่มแรกเลยเราก็คือต้องเพิ่มข้อมูล อ่าแรงงานค่ะ ข้อมูลแรงงานตรงนี้นะคะ ก็จะมีพี่ๆหมวดทางหลวงทุกท่านนะคะ ก็คือจะต้อง อ่าใส่ประเภทของเครื่องจักร ซึ่งตรงนี้ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นประเภทว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราว พนักงานราชการ ลูกจ้างประลูกจ้างประจำนะคะ ค่ะ แล้วก็ข้าราชการ แล้วก็จะมีการกรอกเลขที่บัตรประชาชนสสถานะแรงงานตรงนี้ก็คือปฏิบัติงานหรือลาออกค่ะ ตรงนี้จะขอแนะนำไว้นิดนึงนะคะว่าในระบบตรงนี้ค่ะ ก็คือเราจะอ้างอิงจากเลขบัตรประชาชน เมื่อ ลูกจ้างชั่วคราวปกติแล้วคือลูกจ้างชั่วคราวอะค่ะ จะมีการลาออกหรือเปลี่ยนเปลี่ยนหมวดไปปฏิบัติงานที่หมวดอื่นใช่ไหมคะ อ่าก่อนที่เราจะเหมือนเราคีย์รายงานเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราจะลูกจ้างคนนี้ค่ะ จะลาออกหรือว่าไปทำที่หมวดอื่น เราต้องเปลี่ยนสถานะของ ลูกจ้างให้เป็นลาออก แล้วก็ไปเพิ่มชื่อข้อมูลแรงงานในอีกหมวดหนึ่งอะค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือการบันทึกข้อมูลเครื่องจักรตรงนี้ค่ะ ก็คือจะมีการต้องคีย์หมายเลขเครื่องจักร ซึ่งมันก็จะมีประเภทของเครื่องจักรตามของสำนักเครื่องกลนะคะว่าประเภทเครื่องจักรประเภทนี้คือเครื่องจักรประเภทไหน แล้วก็ใส่หมายเลขเครื่องจักรค่ะ แล้วก็ใส่สถานะว่าใช้งานหรือไม่ใช้งาน ในส่วนต่อมานะคะก็คือในการดูงบที่ทางแขวงจัดสรรให้หมวดแต่ละหมวดค่ะว่า หมวดตัวเองนั้นได้รับการจัดสรรเท่าไหร่ซึ่งยอดเงินตรงนี้ค่ะก็คือยอดเงินที่เราต้องจัดทำแผนเข้าไปในระบบ ค่ะในส่วนของการจัดทำแผนนะคะเราก็คือจะต้องจัดทำแผนเมนูจัดทำแผนดำเนินการเองค่ะซึ่งก็จะมีหลายหมวดนะคะสอบถามเข้ามาเหมือนกันว่าในส่วนของงานจ้างเหมาตรงนี้คือหมวดจะต้องมีการบันทึกหรือไม่ในส่วนของงานจ้างเหมาตรงนี้จะไม่เกี่ยวกับหมวดทางหลวงจะเป็น user ของ ของแขวงอะค่ะใช้ user พัสดุในการบันทึก ค่ะอ่าถ้าเกิดเหมือนกับว่างานจ้างเหมานี้อยู่ในพื้นที่ของหมวดใช่ไหมคะแต่ว่า เป็นเงินจัดสรรให้เป็นเงินเป็นงานของหมวดแต่หมวดไม่มีสิทธิ์เข้าในเมนูนี้ก็คือต้องแจ้งให้แขวงอะค่ะจัดสรรเงินตรงนี้ค่ะให้ไปอยู่ในหน่วยงานของสารสนเทศ แล้วก็ให้พัสดุแขวงคีย์ใบสั่ง ใบ สัญญาจ้างอะค่ะ ในการจัดทำแผนนะคะก็จะมีการอ่าเราจะต้องกดบันทึกต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้หนึ่งเป็นแผนปีอะค่ะก็คือทั้งปีมีแค่แผนเดียวซึ่งในการคีย์แผนปีนะคะก็จะมีว่าในหนึ่งเดือนจะมีการปฏิบัติงานในรหัสงานใดบ้างมีค่า เท่าไหร่ค่าตอบแทนค่าวัสดุต่างๆเท่าไหร่ค่ะ ค่ะอ่าในเมื่อเราคีย์แผนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่า อ่าตรงในหน้าเมนูอะค่ะมันจะขึ้นสถานะว่ารอส่งงานเราจะต้องกดเข้าไปในกดเพื่อส่งงานอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะ อ่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างให้พี่ๆ อ่าหัวหน้าหมวดทางหลวงทุกท่านได้ดูนะคะว่าตรงนี้จะเป็นแผนการดำเนินงานประจำเป็นรายปีนะคะก็จะดูว่ารหัสต่างๆในแต่ละหมวดนะคะมีการทำงานในรหัสงานใดบ้างช่วงเดือนไหนไตรมาสไหนอะค่ะเมื่อเราจะทำแผนเรียบร้อยแล้วในแผนรายปี ค่ะแล้วก็เข้ามากดส่งรายงานคืองานทุกอย่างในระบบอะค่ะคือเราคีย์เรียบร้อยแล้วกดบันทึกเรียบร้อยแล้วทุกอย่างยังไม่มีการส่งนะคะเราต้องกดเข้ามาเพื่อกดส่งอีกครั้งหนึ่ง ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือ เมื่อกี้เรามีรายงานแล้วมีเครื่องจักรแล้วแต่เรายังไม่มีวัสดุใช่ไหมคะขั้นตอนต่อมาก็คือเราต้องเบิกวัสดุจากพัสดุแขวง ค่ะก็เริ่มแรกเลยเราก็คือพี่พี่พี่หมวดนะคะก็ต้องคีย์ใบสั่งซื้อใบใบเบิกอะค่ะใบพอหนึ่งขีดศูนย์สองไปให้พัสดุแขวง ตรงนี้ค่ะก็คือแนะนิดนึงว่าต้องประสานงานกับพัสดุแขวงว่าให้ใช้ชื่อเดียวกันนะคะเพื่อไม่เพื่อให้คนหาในระบบเจอพอเราเขียนใบเบิกอะค่ะไปในระบบ ก็คือให้พัสดุแขวงอะค่ะจ่ายวัสดุมาให้เราค่ะหลังจากได้เสร็จแล้วก็เราจะได้สามารถมาบันทึกรายงานผลได้ค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะก็คือเป็นตัวอย่างของการเบิกวัสดุในระบบ ค่ะก็คือเราก็ต้องกดปุ่ม กดในเมนูนะคะเบิกจ่ายวัสดุ พอกดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมคะมันก็จะมีให้คีย์ว่า เลขที่ใบเบิกนี้ก็คือเอาจากในเอกสารเลยค่ะที่พี่พี่มีอยู่จากใบพหนึ่งขีดศูนย์สองมากรอกเลยว่าเลขที่ใบเบิกนี้คือเลขที่อะไรวันที่เท่าไหร่ ใครเป็นผู้เบิก แล้วก็รายการวัสดุต่างๆที่พี่จะเบิกจำนวนเท่าไหร่ ตรงนี้นะคะก็คือมันจะมี อ่าตรงนี้ค่ะก็คือให้ search คือที่แต่ละหมวดค่ะจะ search เจอก็ต่อเมื่อทางพัสดุแขวงค่ะมีการคีย์ใบสั่งซื้อวัสดุเข้าไปในระบบแล้วทางหมวดถึงจะค้นหาเจอก็จะมีหลายที่ว่าโทรมาหาสลทำไมชื่อวัสดุนี้ค้นหาไม่เจออะไรเงี้ยค่ะก็คือตรงนี้ก็คือต้องให้ติดต่อพัสดุแขวงก่อนว่าได้มีใบสั่งซื้อวัสดุตัวนี้อยู่ในระบบแล้วหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะพอคีย์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็คือก็กดส่ง ส่งปุ๊บตรงนี้ค่ะก็จะไปที่พัสดุแขวง พัสดุแขวงเขาก็จะมีหน้าที่จ่ายมาให้เราค่ะ เมื่อพออ่าเรามีการเบิกจ่ายวัสดุกันเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่เราจะมาดูว่าวัสดุของหมวดมีรายการอะไรบ้าง ก็คือเราจะเข้ามาเมนู รายงานนะคะแล้วก็เลือกเมนูวัสดุคงเหลือ ซึ่งมันจะมีค้นให้ดูค้นหาค่ะว่าแต่ละหมวดมีวัสดุคงเหลือเท่าไหร่บ้าง ค่ะตรงนี้ค่ะก็จะมีหน้าตาใช่ไหมคะว่าอ่าด้านซ้ายมือคือหมวดอะไรรายการวัสดุอะไรบ้างที่มีอยู่ในหมวดณตอนนี้ อ่าจำนวนเท่าไหร่ราคาต่อหน่วยเท่าไหร่รวมเป็นเงินเท่าไหร่ ก็จะมียอดรวมทั้งหมดซึ่งรายละเอียดวัสดุคงเหลือตรงนี้ค่ะก็จะต้องตรงกับไป ที่เขาเรียกว่าพสองขีดศูนย์สามหรือพสองขีดศูนย์หกของหมวดอะค่ะคือเมื่อจบปีงบประมาณแล้วคือวัสดุคงเหลือของหมวดจะต้องตรงกับรายรายละเอียดของหมวดนะคะที่เป็นกระดาษ ค่ะ ค่ะพอเรามีวัสดุแรงงาน เครื่องจักรเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อมาคือเราการการบันทึกรายการผลค่ะการบันทึกรายงานผลใช่ไหมคะเราจะเข้าในเมนูผลการปฏิบัติงานงอสี่ขีดศูนย์หนึ่งค่ะซึ่งการบันทึกก็คือเราจะบันทึกเป็น อ่าเป็นรายละเอียดแต่ละรหัสงานนะคะว่าเรา ตรงนี้นะคะจะต้องบันทึกหนึ่งแผนงานหนึ่งรหัสงานหนึ่งสายทางซึ่งเราก็ต้องมีเหมือนงาน งานปะซ่อมอะไรเงี้ยค่ะ รหัสงานก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หรือหนึ่งห้าเนี่ยค่ะ ก็คือแล้วก็จะมีการบันทึกใช่ไหมคะว่าในสายงานไหนในสายทางเท่าไหร่ก็กิโลเมตรที่เท่าไหร่ วันที่ตรงนี้เป็นการบันทึกประจำเดือนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีว่าวันที่ปฏิบัติงานคือวันใดบ้างก็คืออาจจะเป็นหนึ่ง สอง ห้า หก รวมเป็นทั้งเดือนคือในปฏิบัติงานในรหัสงานนี้จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ระบุเป็นจำนวนวันใช่ไหมคะ พอบันทึกเรียบร้อยแล้ว มันจะมีรายละเอียดข้างล่างอะค่ะว่า ในรหัสงานปะซ่อมตรงนี้ มีแรงงานคือใครบ้าง ใช้วัสดุอะไรบ้าง เครื่องจักรอะไร แล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เมื่อเราบันทึก รายงานผลการปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนในการส่งอย่างที่บอกว่าคือระบบนี้คือกดบันทึกแล้วยังไม่ส่ง เพราะฉะนั้นคือพี่จะต้องมาพี่ๆจะต้องเข้ามากดสรุปรายงานที่เราคีย์รายงานประจำเดือนนะคะในแต่ละรหัสงานปุ๊บรวมทุกอย่างให้เป็นเป็นหนึ่งก้อนในหนึ่งเดือนค่ะ เพื่อกดส่ง เพราะฉะนั้นเราต้องมาที่เมนูสรุปรายงาน เพื่อกดสรุปรายงานเหมือนเดือนตุลาเราทำรหัสงานต่างๆ ไปกี่แผนงานใช่ไหมคะเราก็รวมทั้งก้อนทุกรหัสงานเป็นนั้นนะคะเป็นฉบับเดียวเพื่อกดส่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเลือกที่ ปีงบประมาณใช่ไหมคะแล้วเลือกเดือนตุลาแล้วก็กดสรุปรายงาน มันก็จะมาแสดงรายการข้างล่างตรงแถบข้างล่างตรงนี้ค่ะ พอแสดงข้างล่างเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะพี่ก็ต้องเข้าไปกดที่งอสี่ขีดศูนย์สอง กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีตรงนี้คือกดส่งงานแล้วใช่ไหมคะถ้ายังไม่ส่งงานมันจะขึ้นว่าสถานะว่ารอส่งงาน ก็คือกดไปสี่ขีดศูนย์สองปุ๊บ แล้วก็มันจะขึ้นว่า ค่ะ ก็กดส่งงานเข้าไป ในส่วนของการพิมพ์รายงาน ก็คือเมื่อกี้ค่ะ ก็คือ ถ้าจะกดรายงานใช่ไหมคะ เป็นเราจะสามารถดูได้ทั้งงอสี่ขีดศูนย์หนึ่งและงอสี่ขีดสองตรงนี้ค่ะ เรากดเข้าไปที่งอสี่ขีดศูนย์หนึ่งปุ๊บ ตัวแถบสีแดงอะค่ะ ก็คือเรา export มาเป็น พี ดี เอฟ สีเขียวคือ export มาเป็น ซี เอส วี .ซี เอส วี ตรงนี้ก็คือเป็น Excel อะค่ะ export มาเป็น Excel ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของตัวรายงานงอสี่ขีดศูนย์หนึ่งซึ่งก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่า มีวัสดุอะไรบ้างในการปฏิบัติงานนี้ มีแรงงานท่านใดบ้าง มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่ะ ค่ะ อ่าแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเหมือนพี่ๆมีการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า อาจจะยังไม่ได้ส่งในบางเดือน เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าหมวดของตัวเองนั้นได้มีการส่งรายงานในเดือนใดบ้าง ก็คือเข้าเมนูสืบค้นการส่งงานค่ะ ตรงแถบสีเขียวๆตรงนี้ค่ะ ก็จะดูว่าอ่าเราได้ส่งงานตั้งแต่เดือน อ่าตุลาใช่ไหมคะ จนถึงเดือนกุมภาแล้ว ส่วนเดือนที่เหลือยังไม่ได้กดส่งมันก็จะไม่ขึ้นแถบสีเขียวค่ะ ค่ะ ในส่วนของการแก้ไขรายงานผลงานนะคะ ผลการปฏิบัติงานงสี่ขีดศูนย์หนึ่งตรงนี้ สามารถแก้ไขได้โดยการแจ้งแจ้งให้ทางแขวงอะค่ะ ใช้ user แขวงอะค่ะ ส่งคืนให้กับหมวดต่างๆก่อน พอส่งคืนมาให้ปุ๊บใช่ไหมคะ พี่ๆก็ต้องกดมาเข้ามาตรง เมนูสรุปรายงานนะคะ ก็คือเมื่อกี้ตอนที่แจ้งหมายหมายแจ้งไปใช่ไหมคะว่าเราได้คีย์รายงานผลเรียบร้อยแล้ว เป็นมีหลายแผนในการในการปฏิบัติงานแต่ละเดือน เพราะฉะนั้นเราต้องรวมทั้งทุกก้อนทุกรหัสงานนั้นเป็นก้อนเดียวเพื่อกดส่ง เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนการย้อนกลับอะค่ะ ก็คือพอทางแขวงส่งงานคืนให้หมวดใช่ไหมคะ พี่ๆต้องมากดลบในสรุปรายงานก่อน เพื่อกลับไปแก้ไขในรายงานผลเหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้เมื่อกี้ที่แจ้งไปว่ากดลบก็จะกลับมาแก้ไขในรายงานผลการปฏิบัติงานค่ะ การเรียกดูรายงานนะคะ ในส่วนของหมวดนะคะก็คือจะมีในตัวระบบนี้นะคะ ก็จะมีรายงานอยู่หลายตัวเหมือนกัน ก็คือจะมีรายงานที่ แยกตามรหัสงานหนึ่งตัวใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแยกตามหมวดค่าใช้จ่าย ถ้าในการเรียกดูตาม รหัสงานใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรายการแรกอะค่ะ ก็คือแผนผลงานบำรุงปกติ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการดู แยกตามรหัสงานต่างๆ รหัสงานหลักของงานบำรุงปกติ ค่ะ ซึ่งมันก็จะมีหลายรายรายงานหลายรูปแบบหน้าตาให้ดูนะคะ ก็คือเหมือนตัวแรกก็คือจะเป็นดูสัดส่วนของการใช้งบประมาณในรหัสงานต่างๆ ส่วนขวามือนะคะกราฟวงกลมอะค่ะ ก็จะเป็นสัดส่วนของ ตามหมวดค่าใช้จ่ายอะค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็คือจะเป็นเทียบแผนและผลของการปฏิบัติงานที่ในระบบนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนการเรียกดูรายงานเป็นเส้นกราฟนะคะ เส้นกราฟกราฟเส้นนะคะ เพื่อดูเทียบกันระหว่างแผนผล จี เอฟ แล้วก็วัสดุคงเหลือต่างๆ เราจะใช้ เมนูแผนผลงานบำรุงปกติ ผลการเบิกจ่าย จี เอฟ และวัสดุคงเหลือค่ะ ตรงนี้นะคะเมื่อเข้าไปใช่ไหมคะ พี่ต้องกดเลือกปีงบประมาณ รูปแบบรายงาน ซึ่งจะมีให้เลือกดูนะคะว่าจะเลือกดูเทียบระหว่างแผนผล แผนผลและ จี เอฟ แผนผล จี เอฟ และวัสดุคงเหลือ หรือแผนผลและวัสดุคงเหลือค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของหมวดนะคะ เส้น จี เอฟ ตรงนี้จะไม่ขึ้น เพราะว่าจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราดูในภาพรวมของแขวงของหมวดก็จะเห็นแค่แผนผลแล้วก็วัสดุคงเหลือค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกราฟตัวอย่างกราฟให้ดูค่ะของ ของหมวดหนองบัวนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาได้รับการจัดสรรงบมาให้นะคะ ประมาณ เงินประมาณ สองจุดสี่ ล้านใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็ได้คีย์ผลไปเรียบร้อยคือ สองจุดสี่ ล้าน คีย์แผนให้ตรงกับงบที่ได้รับจัดสรรใช่ไหมคะ แล้วก็มีการคีย์ผลไป ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีวัสดุคงเหลือคือ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเทคนิคในการนำเข้าข้อมูลนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยก็คือการบันทึกแผนงานของหมวดนะคะ ก็จะมีการบันทึกเฉพาะแผนการดำเนินงานเองนะคะ แล้วก็การบันทึกแผนจะต้องบันทึกให้เท่ากับยอดเงินที่ทางพัสดุทางแขวงค่ะจัดสรรให้หมวด ค่ะ แล้วส่วนในการบันทึกแผนนะคะ เราจะต้องใช้คำสั่งว่าบันทึกต่อเพื่อให้ทั้งปีทั้งปีงบนะคะ มีแค่แผนเดียวค่ะ ค่ะ ในส่วนของการบันทึกประกันสังคมนะคะ ก็คือเราจะใช้บันทึกอยู่ในหมวดของค่าใช้สอยค่ะ ในการบันทึกการผล งานในแต่ละเดือนเราจะใช้แผนการปฏิบัติงานนะคะรันต่อเลขต่อกันไปเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ แล้วก็ ข้อเสนอในอีกข้อหนึ่งก็คือการเบิกจ่ายที่หมายได้แจ้งไปก่อนหน้านี้ค่ะ ว่าให้เราเลือกใช้วัสดุที่ชื่อตรงกันกับพัสดุแขวงเพื่อให้เราค้นหาในระบบค้นหาเจอค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อที่งานสถิตินะคะ หากมีปัญหาข้อสงสัยอะไรก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ค่ะ พี่ๆหมวดทางหลวงทุกท่านมีข้อสงสัยประการใดไหมคะ
เชิญสอบถามได้เลยนะคะ
สงสัยค่ะ ขออนุญาตถามนะคะ นิชาดารอดพินิจนะคะ ชมกทโกสัมพีนครจากแขวงทางหลวงกำแพงเพชรนะคะ เรื่องเรื่องระบบไม่ค่อยสงสัยนะคะ เพราะว่า ได้อยู่แล้ว ไม่ทราบได้ยินไหมคะ
ก็ก็อยากจะฝากในในในช่างหมวดนะครับให้ ให้ความสำคัญกับการคีย์ข้อมูลในระบบงานงอ สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับเพราะว่า เราก็สลก็ได้นำเอาผลการเบิกจ่าย ที่คีย์ในระบบงานงอ สี่ขีดศูนย์ มาเป็นปัจจัยหลักในการจัดสรรงบบำรุงปกติ จะสังเกตว่างบบำรุงปกติของแขวงณปัจจุบันเนี่ย เราโอนส่วนแรกไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรายังไม่โอนจนกว่าบำรุงปกติจะคีย์ผลการ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บันยังเหลือ ยี่สิบห้า แขวง ที่เรายังไม่โอนเงินให้ แล้วก็คิดว่าถ้าคีย์ไม่เรียบร้อยก็ไม่โอนให้นะครับอันนี้ฝากฝากว่าเพราะว่ามองว่าเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญนะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ย เราอาจจะไปผูกเรื่องของ เครื่องจักรกับสำนักเครื่องกล เราอาจจะไปผูกเกี่ยวกับการผลการเบิกจ่ายกับในระบบ จี เอฟ ของกองบัญชีเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเพื่อให้มัน คือคือเราเลี่ยงไม่ได้ครับอนาคตว่าเราเราจะต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยในเมื่อเราเรามีระบบ ของเราแล้วเราก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับแล้วก็ ในปัจจุบันเองเนี่ยเราก็มี มีงานศึกษานะครับที่จะปรับปรุงเรื่องของระบบของการใช้งาน งองานงอให้มันง่ายขึ้นนะครับปัจจุบัน นั่งฟังเมื่อสักครู่ที่น้องใหม่อธิบายก็ก็ก็สลับซับซ้อนดีเหมือนกัน เรื่องของการคีย์ข้อข้อมูลก็ ก็คงจะต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะพยายามที่จะคีย์นะครับถ้าอันไหนที่ที่ยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมใดๆก็แล้วแต่เนี่ย จริงๆแล้วทางสถิติของแต่ละแขวงนะครับ เขาก็มีกลุ่มไลน์ ที่ติดตามเรื่องการคีย์งานงออยู่อย่างสม่ำเสมออยู่แล้วนะครับแล้วก็ แม้กระทั่งว่าทางในช่างหมวดเองจะโทรศัพท์สอบถาม ผ่านทางช่องทางที่เขาให้ไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็ก็ยินดีนะครับก็ยินดีแล้วก็ข้อคิดเห็นต่างๆระบบยังใช้งานยากยังให้เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ ผมว่าช่วยกันคอมเมนต์นะครับเพราะอาชีพหลักของหมวดงบประมาณหลักของหมวดก็ ต้องนี่แหละครับหนีไม่พ้นงานงอ
ค่ะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะอ่าเดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาจนถึงวันที่ สอง ธันวาค่ะ ก็จะทางสลจะมีการจัดประชุมทบทวนเกี่ยวกับการใช้งานระบบงสี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยค่ะ ก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ของหมวดนะคะ หรือทุกท่านนะคะได้เข้ามาเพื่อรับฟังค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นการทบทวนแล้วก็รายละเอียด กับการใช้ระบบอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ